สินไปสืบสวนชวนพยาน
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าได้ยิน
ตัดสินกินเงิน
ไอ้ผงไอ้ตายเดี๋ยวตาย
ตัดสินไปสืบสวนชวนพยาน
เฮ้ยเบาๆมึงจะตะโกนทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาได้ยิน
ได้ยินก็ได้ยินไปเลย
ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิดก็เดี๋ยวไปสู้กันข้างในศาลที่วะ เดี๋ยวหัวขาด
ขาดไปเถอะ
ทำไม
คนจะได้ตีหัวไม่ถูก
ไม่ได้ไม่มีหูเดินยังไงอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยมึงมึงพร้อมไหมเนี่ย
เอา
มึงมึงมึงต้องเป็นพยานนะ
เอาไม่ต้องห่วงเราพ่อเราจะฆ่ามาสักคนนะไม่ตายก็ติดคุก
เฮ้ยก็ต้องรอดด้วยกันสิวะ
ไม่สบาย
พร้อมหรือยัง
ไม่สบายก็สนุก
ไปไปไป
ปวดเยี่ยว
และนานด้วยฉากเนี้ย
อะไร
เยี่ยมเออโชคดีนะไปไปไปเข้าไปพยานมาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ดี พ่อลูกกันทั้งนั้น
ไอ้ผง
ที่มีตั้งเยอะแยะ โอ้จริง เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
กูจำมึงได้คนร้ายนี่หวะจับมัน
เฮ้ยเฮ้ย อย่านะเว้ย
แต่มึงคนไร
ถ้าเกิดใครทำกิริยาไม่น่าไว้วางใจแล้วแล้วก็เราจะถือว่าบุคคลผู้นั้นจะพยายามฆ่าพยานปิดปาก
ฆ่าไม่ได้พระเจ้าฟ้าบาท เฮ้ย กูจำมึงได้
จำได้ไงอะไรพระเจ้าค่ะ
ก็มึงคนร้ายไง
ฮะ
ร่วมกันก่อเหตุ ฆ่าคนตายและหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ด้วย
อ๋อกระหม่อมฉันเนี่ยสมรู้ร่วมคิดฆ่าคนตาย
เออ
หนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่
ถูก
ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันขอจับตัวเองไปติดคุกสามเดือน
เดี๋ยว มึงจะบ้าได้ไง บ้านเมืองเขามีคือเขามีแปรมึงจะมาจับตัวเองไปติดคุกไม่ได้
อ๋อกระหม่อมฉันไม่ยอมให้ใครมาตัดสินคดีความของหม่อมฉันหรอกพระเจ้าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นมาตัดสินคดีความของหม่อมฉันเดี๋ยวคนอื่นก็กินเงินเรา
เฮ้ย มึงว่าใครกินเงินวะ
และใครตัดสินคดีของไอ้แผนน่ะ
ก็กูพระเจ้าเสือเนี่ย
ก็พระองค์เนี่ยกินเงิน
เฮ้ย อืมกูไปกินเงินมึงตอนไหนฮะอ๋อ มึงมาทำอะไรเนี่ย
ก็หม่อมฉันมาเป็นพยานให้กับนายแผนพระเจ้าค่ะ
อ๋อมาเป็นพยานให้แผน
ใช่
อ๋อเอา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  ลองดูกับมันหน่อยก็ดี มึงชื่อว่าอะไรวะ
ชื่อผง
บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านสางสามเดือน
พ่อมึงมีไหม
ไม่มี
แล้วแม่มึงอะ
ตายแล้ว
แล้วเมียล่ะ
ไม่เคยตกถึงท้องเลย
คนบ้าคนบอเลยเลยกินเมียตัวเอง
ก็เขาไม่ยังไงก็ไม่เคยมีมัน
เฮ้ยกระต่ายมีขาวะ
สองขาพระเจ้าค่ะ
มึงจะบ้าหรือไงกระต่ายที่ไหนมีสองขาล่ะ
เอาละไอ้ผงนี่
อ้าวก็ตายขูดมะพร้าวในครัวยังไงเรา
มึงนี่เลอะเทอะใหญ่โตใครเขาจะเอากระต่ายขูดมะพร้าวในครัวมาตั้งเป็นคำถาม
อ้าวแล้วถ้าเกิดกระหม่อมฉันไปตอบกระต่ายที่มีสี่ขาและพระองค์แกล้งออกคำถามที่กระต่ายที่ขูดมะพร้าวในครัวว่ายังไงล่ะ <laughs> อย่าเหลี่ยมกันนะอย่าเหลี่ยมกันนะ
นึกว่าจะไม่รอด
ไอ้นี่หัวแหลม
มันจะแหลมแล้วหัวอย่างอื่นก็แหลมด้วย
เฮ้ย อะไรแหลมวะ
สายตาเนี่ยแหลมคม
อ๋อ อ้าวอ้าวอ้าวกูจะลองดูกับมึงก็ได้
พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมึงอยู่ในเหตุการณ์อยู่แล้วนี่
อยู่ในเหตุการณ์
เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นยันจบเล่ามาให้หมดโดยที่กูไม่ต้องซัก
โดนสองขาเข้าไปไม่ซักเลยไง
เล่ามา
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันเป็นวันเพ็ญกลางเดือนสองเป็นงานลอยกระทงงานลอยกระทงเนี่ยเป็นงานประจำเดือน
เฮ้ย เขามีในงานประจำปี
ประจำเดือน
ประจำปี
ลอยกระทงลอยเดือนไหน
สิบสอง
เดือนสิบลอยไหม
ไม่ลอย
สิบเอ็ดลอยไหม
ไม่ลอย
ก็เป็นงานประจำเดือนสิบสอง
ไป ยังไปได้
เออ
มีเหตุผล
เอา
องค์พระเจ้าเสือไทยเนี่ยเสด็จไปเป็นประธานในงานเพื่อจะนำใบตองลงไปแช่น้ำ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยผม
ไปแช่ที่ไหนแล้วไปลอย
กระทงทำจากอะไร
กล้วย
ไปทอง
ต้นกล้วยต้นกล้วย
ใบตองด้วยใช่ไหม
เออ
ลอยไปแล้วเนี่ยเก็บขึ้นมาไหม
ไม่เก็บ
น่ะไม่เก็บมันก็ลอยอยู่ข้างในเลย
ดีนะไปได้นะ
คนที่ไหนมันก็แช่อยู่ข้างใน
กระทงในเมืองกูทำด้วยกล้วย
เออ
ก็มันกูจะพูดต้นกล้วยแต่กูพูดไม่ถูก
ใช่ไหมล่ะแล้วแต่ยังไงก็ได้ เออเถอะ
ต้น ต้นกล้วยกับใบตองไง
เออมึงตอบ
อย่างน้อยสักเดือนละครั้งก็ยังดี ใช่ไหม
เออเอา
มันจะได้ไปผิดไปพลาดกัน
เออ ไม่เล่นมาหลายเดือนแล้ว
มันห่างไปนานเนาะ
อ่า
เอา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 ต่อ
ก่อนฉันได้ลาพ่อพญาเดชาไปเที่ยวงานกันในแผน
เออ
เออ
ไปในระหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะโอ๊ยช่วยด้วยกูไม่ยอมมาถกกระโปรงกูทำไมโอ๊ยไอ้ชาชั่วไอ้สารเลวมันฉันได้ยินเสียงนั้นจะบอกกับไอ้แผนเฮ้ยไอ้แผนเสียงผู้หญิงนี่หว่างั้นเราวิ่งไปดูกันไหมไอ้แผนบอกเออเราก็วิ่งไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ย ไอ้ผม
ไอ้หนีแล้วจับตัวมันจับตัวมัน
เฮ้ยหยุด หยุด
เออเออเออขออภัยพี่ค่ะ
จะวิ่งไปไหนนั่นหนาเนี่ย
พยานมึงเหรอ
กูบอกให้หยุดไง
เอ่อ เดี๋ยวมันอาจจะวิ่งมามันอาจจะมีเหตุผลนะพี่เจ้าค่ะ
มึงหนีการจับกุมเหรอ
รอรอไปก่อนไอ้
มึงหยุด
ผมไปไหนแล้ววะเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เวนเฮ้ย
ยังไงวะ
อ้าว
หยุด จับตัวเลย
อะไร
ก็มึงหนีอ่ะ
กูหนีอะไร
ก็มึงหนีเมื่อกี้เนี่ย
กูไม่ได้หนี
แล้วมึงวิ่งทำไมเล่า
กูทำบทประกอบพยานเขา
หายโล่งอกเลย
มึงมึงวิ่งเมื่อกี้ มึงทำบท
ทำบท ประกอบพยาน
ไอ้เวนไม่ต้องวิ่งก็ได้ตกใจ
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
กูตกใจด้วยมึงมึงหนีไปแล้ว
นี่เรื่องจริง
เฮ้ยเราเฉยๆไม่ต้องวิ่ง
ก็นี่ไงก็มันฉันก็วิ่งตามไปไปดูว่ามันเกิดเสียงอะไรขึ้นนะพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเห็นไอ้แสนลาวีเลยกำลังปลุกปั้มนางขลวงกลับปลุกปั้มไปปลุกปั้มมาปลุกปั้มไปปลุกปั้มมานางขลวงกลับกำลังจะเสียท่าตบหน้าไอ้แสนลาวีเปี้ย
เออเอา
ดังจริงด้วย
เฮ้ย นี่ใครเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้แสนลาวีถูกตบล้มลงไอ้แสนลาวีลุกขึ้นมาได้คำรามในลำคอยังกลับมึงตบหน้ากูวันนี้มึงจะต้องตายไอ้แสนลาวีชักมีดออกจากใจพวกแป๊บแล้วมีด
เฮ้ย มึงทำอะไรมึงทำอะไร
ไอ้แสนลาวีมันชักมีดไงมีดพก
สั้นยาวเท่าไหร่
ทั้งต้นทั้งด้ามเนี่ยคืบกว่า
ชักชักเสียงไง
แป๊บ
มึงเล่ามั่วตัวไปหมดแล้ว
มันอาจจะเล็กไปหน่อยไง
มึง
แป๊บ
มันไม่ใช่ดังแป๊บ
ฟึบ
เออ
เออ
พอได้อยู่
แม่ต้องมาทำเสียงให้ได้อีกอะ
แล้วไงชักมีดไปไง
ไอ้แผไอ้แสนลาวีก็วิ่งตามนางหลวงกลับไปของฉันเห็นหลังลายๆแล้วมึงใช่ไอ้แสนลาวีแน่นอนมึงฉันก็ตามไปดูอย่างไกลๆอย่างไกลๆอย่างไกลๆชิดใกล้ชิดใกล้ชิดไอ้แสนลาวีไปถึงนางหลวงกราบปุ๊บไม่พูดพร่ำรำเพลงเลยใช้มีดแทงนางหลวงกลับจ้า
เออ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ็บนะ
โอ้โหทุรนทุราย
โอ้ย
แล้วเสือกจำแม่นด้วย
แล้วแม่ง เอ้ย เดี๋ยว
ไอ้ติดกู
ใครเป็นอะไรอีกเนี่ย
นางหลวงกราบถูกแทงล้มลง
อ๋อ
นางหลวงกราบแทงล้มลงปุ๊บไอ้แสนลาวีเห็นท่าไม่ดีแล้ววิ่งหนีไปเลยนะก่อนฉันมาถึงบอกเฮ้ยไอ้แผนมึงไม่ต้องตามหรอกไอ้แสนลาวีกูเห็นข้างหลังก็จำมันได้เฮ้ยของฉันเห็นผู้หญิงก่อนของฉันบอกว่าไอ้แผนผู้หญิงถูกแทงเราจะแทงมีดขา
อืม อืม
เนี่ย
ของฉันบอกให้ไอ้แผนเนี่ยชักมีดออกพอไอ้แผนชักมีดออกปุ๊บตำรวจฮึ่มจับตัวไอ้แผนเลย
เอ้ยเดี๋ยวใครจับตัวไอ้แผนนะ
ตำรวจ
กูให้มึงพูดอีกที
ลำตรวจ
เฮ้ย
เอ้ย อีกเที่ยวเดียว
ตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจแต่งตัวยังไง
อ้าวจะร้องโหมอย่างนั้นเลย
อ่ะกูอยากรู้
ตำรวจใส่กางเกงขายาวสีกีใส่เสื้อแขนยาวสีกากีนะมีหมวกด้ามหมวกมีตาพิทักษ์สันติราษฎร์
สุดยอด
บนบ่ามีดาวหกเม็ด
เฮ้ย มึงผิดแล้ว
ถูก
ให้ความเท็จนะเนี่ย
ผิดอะไร
มันมีที่ไหนหกเม็ด
อ่ะ
อ่ะมันมีสามเม็ด
อ่ะ
อ่ะเม็ดที่หนึ่งร้อยตี
อืม
ร้อยตีหนึ่งเม็ด
อืม
ร้อยโทอีกหนึ่งเม็ดร้อยเอกหนึ่งเม็ดรวมกันเป็นสามเม็ด
อืม อืม
เออ
แล้วมึงเอาหกเม็ดมาได้ไง
อ่ะก็เขาติดสองข้างไม่หกเม็ดไง สามสามหก
แต่มึงก็ผิดอยู่ดีอ่ะ
ผิดยังไง
ก็บอกตำรวจจับอ่ะ
อ่ะฮะ
ตำรวจไม่ได้เป็นคนจับ
แล้วใครจับ
กูเป็นคนจับ
เออ
ก็พระองค์เนี่ยเป็นคนจับ
ยังไงนะมึงเนี่ย
เฮ้ยมึงจะมากลับคำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้กลับคำ
มึงกลับคำแล้ว
ที่กำลังฉันพูดแบบนี้เป็นการกระทุ้งเท้า
มึงกระทุ้งเขายังไง
กระทุ้งเท้าที่เพราะว่ากำลังฉันเป็นคนบ้านนอกมาจากบ้านนอกเมืองกรุงไม่ไม่รู้จักว่าคนในกรุงนะมียศถาบรรดาศักดิ์ใครนะไม่รู้จักว่าใครเป็นใครหมอฉันจะเลยแกล้งบอกว่าตำรวจจับเขาไว้ก่อนเพราะเป็นหน้าที่อันนี้พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นคนจับพระองค์ก็ยอมรับออกมาแล้วว่าพระองค์เป็นคนจับ
มึงสุดยอด
นี่มึงกระทุ้งเท้ากูขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
แต่มึงก็ผิดอยู่ดีอ่ะ
ผิดอะไรพระเจ้าค่ะ
ก็มึงหนีการจับกุมอ่ะ
ไม่ได้หนี
หนี
ไม่ได้หนีก็บอกฉันเห็นเพื่อนเนี่ยเห็นเพื่อนก็ความตกใจเนี่ยเพื่อนโดนจับปุ๊บก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยหนีไปหนีหนีไปไม่ดูหน้าดูหลังแล้วโจรเข้าไปในร้านกาแฟเหยียบแก้วแตกไปสองโหล
อ่ะ เออ มึงโกหกแล้ว
อ่ะ
มึงเล่าปลอมแล้ว
อ่ะปอบอะไร
คนเราเนี่ยนะหนีไปเนี่ยโดดไปเหยียบแก้วสองโหลเนี่ยแก้วมันต้องแตก
อ่ะ อืม
มันต้องบาดแข้งบาดขามึงเป็นเลือดเป็นแผลเต็มไปหมดกูไม่เห็นมีแก้วบาดมึงเลย
ก็มันจะบาดได้ยังไงแล้วมันแก้วพลาสติก
โหไปเหยียบแก้วพลาสติกร้านน้ำเพนกันน่ะ ไม่มีขายนะ
ใช่
เฮ้ยมันไม่ใช่หน้าที่ของมึงอย่าเพิ่งโปรโมทร้านเมีย
<laughs> โม
ไอ้นี่พักหลังเอาใจเก่งอย่างมึงไอ้พักเนี้ย
เออไปทำอะไรผิดเปล่าวะ
โอเคโอเคเข้าเรื่องเลย
อ่ากูพอจะเข้าใจแล้ว
ครับ
แต่มึงก็หนีการจับกุมนะ
พระองค์ท่านเนี่ยลองนึกดูดีๆนะพระเจ้าค่ะคนที่มันฆ่าคนตายเนี่ยใครจะมานั่งเฝ้าศพรอตำรวจมาจับมันไปติดคุกนะคนที่ขโมยวัวขโมยควายยี่สิบตัวสามสิบตัวใครมันจะนั่งอยู่ในคอกวัวคอกควายเพื่อจะรอเจ้าของบ้านตื่นมาจับมันไปติดคุกทีนี้เรามันคอยจะเห็นแก่เงินแก่ทองเล็กๆน้อยๆนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไปอย่างนั้น
เฮ้ย
ไอ้ผงก็หัวขาด
คำก็เห็นกินเงินสองคำก็เห็นกูกินเงิน มึงแน่มากไงวะ
ไม่ได้แน่มากหรอกพระเจ้าค่ะ
เอางี้ไหม ถ้ากูจะให้มึงเป็นพระเจ้าเสือไทย ตัดสินคดีความของไอ้แผนนะมึงจะตัดสินได้ไหม
เป็น
เป็นกูเนี่ย ตัดสินคดีเองเลย
เอ่อจริงเหรอพระเจ้าค่ะ
เออ
เป็นได้สิ
เป็นได้ไหม
ได้
อืม กูจะบอกมึงให้นะ พระเจ้าเสือไทย ต้องนั่งบัลลังก์นี้
อ๋อ
ที่สำคัญพระเจ้าเสือไทยก็ต้องมีพระแสงด้วย เป็นพระเจ้าเสือไทยตัดสินได้ใช่ไหม
ได้พระเจ้าค่ะ
อ่ะพระแสงกูรับไป
เฮ้ยไอ้ผง
เฮ้ย เออมันไม่ได้นะผู้เจ้าค่ะฟาบาท ไอ้นี่มันเด็กมันนอกมันไม่สมควรที่จะมาถือพระแสงของพระองค์ท่านผู้
เฮ้ย Stop your mouth
เก่งซะด้วย
ตอนนี้เราพระเจ้าเสือไทย
ดวงพุ่ง
ได้เป็นตุลาการตัดสินคดีความของนายแผนทำร้ายนางขลวงกาบจนแก่ชีวิต ใคร ที่ไม่เกี่ยวข้อง ขอให้ ลงซะดีๆ
อย่าไป
พระเจ้าค่ะกระหม่อมแล้วพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยมึงอะตัดสินเลยว่าความเลย
ไปไป ลงแล้วพระเจ้าค่ะ
พูดไป
ก็ลงสักทีดิ
มึงก็พูดไปสิ
ก็ลงสักทีดิ
เอ้ย จะตัดสินก็ตัดสินเดี๋ยวติดเที่ยงกูไม่รู้นะ
พระเจ้าเสือไทยนั่งไหน
บัลลังก์เนี่ย
พระเจ้าเสือไทยต้องมีอะไร
พระแสง
อ๋อพระเจ้าเสือไทยต้องนั่งบนบัลลังก์แห่งนี้
อืม
พระเจ้าเสือไทยต้องมีพระแสง
อืม
อ้าวองค์นี้มีองค์นี้ไม่มีลงซะดีๆ
ไอ้ผง ไอ้เว้ย
มันเล่นกูซะแล้ว
ขอเดชะขอประทานโทษลงมังล่างก่อนพระเจ้าค่ะ ให้เขาตัดสินกันก่อนพระเจ้าค่ะ
อืมเอ้า
เจ้ากูเลี้ยวหน้าเป็นยูเทิร์นเลย
โอ้โหเป็นไงเป็นไงแม่พังงาด ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญพร
เจริญสุขก็พอแล้ว
เจริญสุข
เว้ย
ราชมัน
พระเจ้าค่ะ จะเอาอะไรลึก
เอาเก้าอี้ บัลลังก์แห่งข้ามาเถิด
เก้าอี้ของพระองค์ท่าน
รับด้วยเกล้า
เอาแล้วจะไปไหนเนี่ย
อ้าวเฮ้ยมึงมึงไม่ตัดสินไปล่ะเฮ้ย เอ้า
กูต้องทำตามมันด้วย
อะไรของมันวะ
ขอเดชะมันมันคงไปไปหาเอกสารหรืออะไรก็มามาทำการตัดสินนะพระเจ้าค่ะ
โอ้ไอ้นี่เอาใหญ่โตแล้ว
เออไว้ใจได้พระเจ้าค่ะพระบาท นี่นี่อะไรเนี่ยท่าน
อันนี้เป็นบัลลังก์ของพระเจ้าเสือไทย
เฮ้ยมันซ้อนบัลลังก์กูเลยนะ
เอาขอเดชะฟาบาทเท่านี้ยังไม่พอ
ทำไม
ไอ้ผงสิผู้เจ้าค่ะเข้าไปในห้องของฟาบาท
เออ
ไปรื้อเสื้อผ้ามาแต่งตัวหมดเลยผู้เจ้าค่ะ
มันเอาชุดกูมาใส่
ใช่ผู้เจ้าค่ะ
โอ้ยพง
เออเออก็
ชุดกูนะเฮ้ย
ชุดเดียวโอ้โห
ห้ามไม่ทันแล้ว
สง่าเหลือเกินพระคุณ
น้อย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 
ตีเองด้วย
น้อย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 
โอ้โห
น้อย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 
โอ้ย ผมไปถามเขาทำไมอ่ะ
ไม่เกี่ยว
น้อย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 
เราหากินคนเดียวด้วย
โอ้ยตาย หมดลม
ป้าอาพึด ป้าอาพึดได้หน่อยน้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 อย
ขาสั่นแล้วท่าน
ขอเดชะฟาบาท
เหมือนจะกลัวท่าน
เออผิดผิดด้านแล้วผู้เจ้าค่ะ
รู้แล้ว
เอารู้แล้วทำไมหันไปด้านนู้นน่ะ
กลับลำไม่ทัน ระนาดพดลูกพอดี
ท่านกลับหน้าก่อนเร็วกลับหน้ามาโอ้โห
น้อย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 
วันนี้อาไม่ได้
น่ารำคาญอ่ะ
โอ้โหเป็นไง สง่าจัดที่ดีท่านเดี๋ยวจะหงายหลังไปเข้า
ตอนนี้ เราพระเจ้าโสไทยได้มาประทับแล้ว เพื่อจะทำการไต่สวน คดีนายแผนทำร้ายนางข้าหลวงกาบถึงแก่ชีวิตเสมียนข้างบัลลังก์คอยจดคำให้การของโจทก์ที่ข้าถือเป็นโมฆะเข้าใจไหมอืมดียักหน้าก็ดีแล้ว นั่งสิจิผายทำงานแล้วมานอนเชียว เอาละ เราจะเริ่มไต่สวนในบัดนี้ เราจะไต่สวนคำให้การของโจทก์ก่อนใครเป็นโจทก์
กระหม่อมพุทธเจ้าค่ะ
มาเข้าคอกเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าบาทข้อกอะไรพุทธเจ้าค่ะ
คอกสอบสวนไง
รับเด็กก้าว มาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ใครอ่ะ
โจทก์มีชื่อว่าแสนราวีพุทธเจ้าค่ะ
โจทก์ไม่ชื่อว่าแสนราวีอย่างนั้นเหรอ
พุทธเจ้าค่ะฝ่าบาท
เราจะเริ่มให้กะเอ้ไต่สวนท่านณบัดนี้
พุทธเจ้าค่ะ
โจทก์ไม่ชื่อว่าอะไร
แสนราวี
โจทก์ไม่ชื่อว่าแสนราวีวันเกิดเหตุเป็นวันอะไร
วันเพ็ญกลางเดือนสิบสอง
วันเพ็ญกลางเดือนสองตรงกับแรมกี่ค่ำ
แรมสิบห้าค่ำพุทธเจ้าค่ะ
เฮ้ย
สารวี
ผู้เจ้าค่ะฝ่าบาท
แรมสิบห้าค่ำที่ไหนแล้ว
ก็แรมสิบห้าค่ำถูกแล้ว
แรมสิบห้าค่ำมันก็มืดตึบเลยขึ้นขึ้นขึ้นสิบห้าค่ำ
ขึ้นสิบห้าค่ำ
เออ
เออเดี๋ยวก่อน
ว่าไง
ขอเปลี่ยนได้หรือเปล่าผู้เจ้าค่ะ
เปลี่ยนอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเป็นขึ้นสิบห้าค่ำผู้เจ้าค่ะ
เดี๋ยวดูเสมียนก่อนเขียนว่ายังไง อืมในนี้เขียนรอสระแอมแรมไม่ได้เขียนคอสระอึ้นขึ้น ขีดค่าถือว่าเป็นโมฆะ
ไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้ แล้วมันยังไงล่ะท่าน ฮะ ทำมันหนักอกหนักใจยังไงได้ เงินที่กินเข้าไปนะคืนเข้าไปสักครึ่งหนึ่งก่อน
เฮ้ยไอ้ผงมันจะมากเกินไปแล้ว
เอ้ย
ขอโทษ เออเฮ้ย ไอ้ผง
อยู่นี่ เราตลกไหม
เปล่าผู้เจ้าค่ะ
ทุกคนจะได้ไม่เครียด แสนลาวี
ผู้เจ้าค่ะ
วันเกิดเหตุวันเพ็ญกำเนิดสองตรงกับแรมสิบห้าค่ำวันนั้นต้องมีหน้าที่อะไร
ดูแลรักษาความปลอดภัยภายในงาน
ดูแลรักษาความปลอดภัยภายในงานโอ้โหนี่ก็ใหญ่เลย
ผู้เจ้าค่ะ เอาแน่นอน
โอ้สุดยอดเลยอ่ะโอ้ไปไหนมาไหนก็มีคนนับถือ
โอ้โหมีแต่คนมองอ่ะ
กินเหล้าเลย
สองขวด
เบียร์
สองขวด
แม่โขง
สองขวดเลย
โอ้โหเจ้าที่กินของมันมาขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วสองคนเป็นสองคนเป็นของสองขวดโอ้โห เมาเข้าไปทีนี้ก็แอกเลย
โอ้ยกาเลยกาเลยวันนั้นเลยเออ
สุดยอดเลย พกมีดเลย
สองเล่ม
ปืน
สองกระบอก
ระเบิด
สองลูก
เจ้าหน้าที่พกอาวุธในวันห้ามมีสองเล่มปืนสองกระบอกระเบิดสองลูกโอ้โห สุดยอดเลยนะ
แน่นอน
แอกเลยนะ
โอ้ยสุดยอดเลย
วันระหว่างกลางทาง
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
ห่างกันกี่กิโล
เจ็ดกิโล
จดลงไปห่างกันเจ็ดกิโลเวียนห่างกันเจ็ดกิโลวิ่งไปดูเห็น
เห็นไอ้แผนทำร้ายเขาหลวงกลับ
ทำได้ยังไง
ใช้มีดแทง
มีอะไร
มีดพกมีดโต้
มีโต้
มีดโต้
แทงกี่ที
ทีเดียว
เข้ากี่รู
สองรู
จดลงเลยนะ
ตายเลย
ใช้มีดอีโต้แทงทีเดียวเข้าสองรู
แสนละวี
แม่งโหดจัด
แสนละวี
ฮะ
เฮ้ย
พระเจ้าค่ะ
มีอะไรแทง
มีดโต้
มึงจะบ้าหรือไง มีอีโต้มันทู่มันแทงใครไม่เข้ามีอีโต้เนี่ยหัวมันอย่างนี้
แก
นี่ แทงไม่ได้
ไม่ได้
เปลี่ยน
พอพอขนุนหนัง
อะไร
ยังไงเรา
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดมันหนักอกหนักใจยังไงแล้วก็เงินที่กินเข้าไปนะคืนเข้าไปซะให้หมดเลย
เฮ้ย
แล้วยังไง ไม่มีใครสอนแล้ว
อะไรอะไรอ่ะ
แกอีโต้เนี่ยทำบทไม่ได้
ก็ก็กูทำถูกอ่ะ
ทำไง
นี่อีโต้
ว้ายมึงจะฟันมือขาด
เอ้ย
เอ้า
ใจเย็นแล้วมันได้ไหมเล่า
แล้วอีโต้มันยังไงอ่ะ
อีโต้น่ะอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้แถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกบักเอฟ
อืม
น่าเกลียดไปอย่างเงี้ย
ถ้าจะให้น่ารักน่ารักหน่อยก็เรียกหมกขก
สรรหามาเพียบเปรียบเทียบ
เอากูไม่เกี่ยวแล้วกันนะ
หมดคำให้การหรือยัง
หมดแล้วผู้เจ้าค่ะ
ออกจากคอกไปได้
เราได้กล่าว
เอาละ หมดคำให้การของโจทก์แล้ว ต่อไปเราจะเริ่มไต่สวน จำเลยบ้างใครเป็นจำเลย
กระหม่อมฉันพะยะค่ะ
มาเข้าซอง
เออขอเดชะฝ่าบาททำไมโจทย์เข้าคอกจำเลยเข้าซองผู้เจ้าค่ะ
อ้าวโจทย์กันไปเลยก็อยู่คนละที่อยู่ที่เดียวเดี๋ยวก็ตีกันตายห่าแล้ว ไม่รู้เรื่องรู้ราว เฮ้ยซองอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ย
รับรางวัลก่อน
รับรางวัล
ไปไหนละนม
ไปรับรางวัล
เดินเดินเลยซองไปแล้ว
พี่ไก่นะครับ
เบิกตัวคุณไก่ยังไม่เกี่ยวกัน
ไม่มีพี่ค่ะ
มาแล้วมาแล้วท่านมาแล้ว
มาเข้าซองได้
ถวายบังคมพระยาค่ะ พระองค์เจ้าเสือ
เลิน อย่ามองดิอย่ามองดิกูเขิน มองทำไมกูเขินวัว
บ้าไปแล้ว
จำเฮาได้บอ ไม่ใช่อื่นไกลเราเป็นพวกเดียวกันถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราพอช่วยได้เราก็จะช่วยนะเพราะเราไม่ใช่อื่นไกลเราเป็นไผ่พงศธร
ไผ่พงศธร อะไรอ่ะพี่ยะค่ะ
คนบ้านเดียวกัน
อ๋อ
น่ารักอ่ะ โอ้โห
นี่มึงบ้าหรือเปล่ามาขำอะไรเนี่ย
เยี่ยวแตกซะมั้งกู ยังไงเราแก
ทำไม
อยู่ในเมืองนานยัง
อดหลายสิบปีแล้ว
หลายสิบปีแล้ว
เออ
เป็นแค่ออกพญา
ก็พญาทำไมอ่ะ
เออข้ามาในเมืองแป๊บเดียวนาบเจ้าเขาแล้ว
เฮ้ย เขาเป็นเจ้าในผม เล่นอะไรไม่รู้
ไม่ต้องพูดเลยมากคอยพยาฆาตอย่างเดียว
ได้เลยพี่ยะค่ะ
เอาละเราจะเริ่มไต่สวนณบัดนี้ จำเลย มีชื่อว่าแผน
พะยะค่ะ
วันเกิดเหตุวันลอยกระทง
พะยะค่ะ
เรามาจากข้างนอกไม่เคยรู้ว่าวันลอยกระทงเนี่ยเป็นยังไงจึงลาพ่อพญาเดชาไปเที่ยวงาน
พะยะค่ะ
ไปกันในผงเพื่อน
พะยะค่ะ
พ่อก็บอกมีเล่ม
พะยะค่ะ
ไม่เอาไปแล้ว
พะยะค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็น
พะยะค่ะ
พระเจ้าเสือ
พะยะค่ะ
มาเป็น
พะยะค่ะ
ในงาน
พะยะค่ะพะยะค่ะพะยะค่ะ พะยะค่ะ พะยะค่ะพะยะค่ะ
เฮ้ย สนุกไหมเล่า
พะยะค่ะ
แน่ มันจะขับไม่เป็นจังหวัดจากโคนเลยแล้วยังจะไต่สวนยังไงเรา
พะยะค่ะ
ให้ ให้เป็นจังหวัดจากโคนทำได้ไหม
ให้เป็นจังหวะ ยังไงอะพะยะค่ะ
พยาพยาค่ะพยาพยาค่ะพยาพยาค่ะพยาพยาพยาค่ะค่ะ
จังหวะผิดพวกคุณ
ถ้าที่เราไม่แคบมากเราก็ขยับได้ ยอกถามไปตอบมาก็แล้วกัน
ได้เลยพะยะค่ะ
เมื่อกี้ลบไปนะเมื่อกี้ลบไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าบาท มันจะมาลบได้ยังไงล่ะของกระหม่อมฉันยังลบไม่ได้เลย
ลบได้
ลบไม่ได้
ลบได้
ทำไมถึงลบได้เรา
กูเป็นเจ้า นี่ไงนี่
อ๋อพระเจ้าค่ะ
อรัญยิกนี่
อืมพระแสง
นี่พวก
จำเลยไม่ชื่อว่าอะไร
ชื่อแผนพะยะค่ะ
วันเกิดเหตุเป็นวันอะไร
เป็นวันเพ็ญกลางเดือนสิบสอง
วันเพ็ญกลางเดือนสองตรงกับแรมสิบห้าค่ำ
ขึ้นสิบห้าค่ำพะยะค่ะ
วันนั้นเรามีหน้าที่อะไร
ไปเที่ยวเล่นงานลอยกระทง
กินเหล้าไหม
ไม่พะยะค่ะ
พกอาวุธหรือเปล่า
ไปตัวเปล่า
ไปในระหว่างกลางทาง
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
ห่างกันเจ็ดกิโล
เจ็ดวาพะยะค่ะ
วิ่งไปดูเห็น
เห็นแสนราวีกำลังทำร้ายนางข้าหลวงอังกาบ
ทำร้ายยังไง
ใช้มีดพกแทงนางข้าหลวงอังกาบพะยะค่ะ
แทงกี่ที
ที่เดียว
เข้าสองรู
รูเดียวพะยะค่ะ
แทงทีเดียวเข้ารูเดียว
เข้ารูเดียวพะยะค่ะ
โอ้โหสู้ไอเบลไม่ได้ ไอเบลแทงทีเดียวเข้าสองรูเลย โอ้โหแอคเลยเขาแอคเขาเข้าสองรูแล้วเข้าสองรูอ๋อ เก๊กหน่อยอ๋อมันเป็นยามีมีมามามามีเงา
เริ่มเก็บลิ้นตัวเองไม่ได้แล้ว
หมดคำให้การเลยยัง
หมดแล้วพะยะค่ะ
ออกจากซองไม่ได้
ขออะไรพะยะค่ะ
มีพยานไหมล่ะ
มีพะยะค่ะ
เอาเรียกพยานมาสิ มาช่วยๆกัน
เฮ้ย ไอ้ผม ก็มึงมึงอะมึงอะ
อืม
มึงอะ มึงอะเป็นพยานมึงอะ อ้าวมึงนี่เนี่ยมึงเนี่ย
นี่มึงมึงกับใครวะ
นี่กูพ่อนะโอ้โหปวดใช่ไหม
เบ่งอะไรขนาดนั้น
โอ้โห พยาน
อย่าให้กูได้ยินคำมัทุรสจากปากมึงอีก
ขอบคุณรถ
คำมัทุรส
ขออภัยเจ้าค่ะ
ขยันพูดราชาศัพท์ด้วย
เออ
เรียกมา
เรียกได้เหรอพะยะค่ะ
เรียกมาเถอะ ช่วยกัน
เออ ไอ้ผง ไอ้ผง ไอ้ผง
จะล่มซะไง
ไอ้ผงเว้ย ไอ้ผง เจ้าให้มาเข้าเฝ้าแล้ว มาเข้าเฝ้าด้วยรู้หรือเปล่า
เออ เออแล้วแล้วเดี๋ยวกูไอ
ไอ้ผง
อืม
ผง
เออ
ผง ยัง เป็นไร
อะไรอ่ะ เราขอนั่ง
กระหม่อมฉันเรียกเรียกแล้วพะยะค่ะ เราสักครู่นะพะยะค่ะคงกำลังมาอยู่
เออเออไปออกจากซองมาได้
เห็นบอกว่าเพิ่งกินโคจิอิ่มแล้วพะยะค่ะ
อ๋อ ดีดีดีเดี๋ยวเพิ่มยศให้ ไอ้พงเว้ย อยู่ไหนแล้วมาช่วยเพื่อนหน่อยแล้ว เฮ้ยข้าเฮ้ยข้าเดี๋ยวก็เชิญเลย เคี้ยวอะไรอยู่ละมึงอ่ะพูดไม่เต็มปากเต็มคำ เร็วๆพระเจ้าค่ะเดี๋ยวเราจะไป ไอ้พง พระเจ้าค่ะแล้วจะติดเที่ยงกูไม่รู้นะ ไอ้พง ใครมันตั้งเก้าอี้น้ำหมิ่นจังเลยเด้อ ไอ้พงเว้ย
เฮ้ย
อ้าว
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ล้อฟรีแล้วมึงล้อฟรีแล้ว
เจริญสุข
แน่
ใครอ่ะ ของฉันมีชื่อว่านายผงพระเจ้าค่ะ
โอ้สองตัวเลยเลย
มาทำไมอ่ะ มาเป็นพยานให้กับนายแผนพระเจ้าค่ะ
ขยันซะด้วย
รู้เห็นเหตุการณ์ยังไงเล่ามาตลอดโดยที่เราไม่ต้องซัก ได้พระเจ้าค่ะกำลังจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดโดยที่พระองค์ไม่ต้องซักวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันลอยกระทงกำลังฉันได้ลาพ่อพยาเดชาไปเที่ยวงานกับนายแผนเป็นระหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องฉันก็เลยวิ่งไปดูเห็นว่าแสนลาวินเนี่ยกำลังทำร้ายนางขนมกับถึงแก่ชีวิตพระเจ้าค่ะหม่อมฉันเนี่ยเห็นก่อนจึงบอกให้แผนได้ชักมีดออกพอแผนชักมีดออกตำรวจก็จับตัวในแผนเข้ามาในเมืองเลยพระเจ้าค่ะ อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว งงซะแล้วอ้าว
หมดคำให้การหรือยัง
มันจะแย่นะท่าน
หมดแล้วพระเจ้าค่ะ หมดซะได้ก็ดีมึงจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก หมดคำให้การและออกจากซองไปได้ ไป ไปสิ เฮ้ บอกให้ไปไม่ไปมายืนหน้าหล่ออยู่ได้
แน่ แน่บ้าจริงๆ
ก่อนฉันทูลลา โอ้โหแค่นี้ก็ต้องให้กูเหนื่อยด้วย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแสนวีท่านท่านท่านจับคนโอ๊ยเป็นไง
ฝ่าบาท
นั่นไงเป็นไงบอกแล้ว
เกือบไปแล้วฝ่าบาท เป็นอะไรหรือเปล่าผู้เจ้าค่ะ
ขอบใจแม่แสนลาวีเจ้ย
เจ้าค่ะ
หากข้าหาได้เจ้าในครานี้ไม่ เห็นทีพระบาทข้า
เฮ้ย
คงต้องฟาดกับขอบเตียงเลือดไหลนองเป็นแน่
เออขอเดชะฝ่าบาทพระบาทอยู่นี่ผู้เจ้าค่ะ
หืม
พระบาทอยู่นี่
นี่พระบาท
นี่พระบาท
อ้าวงั้นนี่ก็สระบุรีสิ
นี่โอ้โหช็อต
ไม่เกี่ยวกัน
อันนั้นพระเศียรพระเศียร
ขอบใจมาก เอาละ หมดคำให้การของโจทก์ของจำเลยของพยานแล้ว เราจะขอพิจารณาคดีคำให้การของโจทก์ก่อนเสมียนข้างบัลลังก์ส่งคำให้การของโจทก์มา ขอบใจมากเอาไปเจ็ดขั้น คำให้การของโจทย์ให้การเอาไว้ดังนี้โจทย์มีชื่อว่าแสนลาวี โจทย์ให้การว่าวันเกิดเหตุวันเพ็ญกันเดือนสองตรงกับแรมสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำวันนั้นต้องมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยภายในงานวันนั้น เผลอ กินเหล้าสองขวดเบียร์สองขวดแม่โขงสองขวดเมาเข้าไปพกมีดสองเล่มปืนสองกระบอกระเบิดสองลูกไปในระหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องห่างกันเจ็ดกิโลวิ่งไปดูเห็นนายแผนกำลังทำร้ายนางขลวงกาบโดยการใช้มีดแทงนางขลวงกาบ มีดพกแทงทีเดียวเข้าสองรู มีดอีโต้นะ
แสดงว่าเขียนผิดนะสิ
มึงเขียนยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นอะไรขึ้นมาฟาบาท
แกทำให้ฉันดูแย่
เสมียนผิดใช่ไหม
เสมียนผิด
อ่ามีดอิโต้
ถนอม
มีดอีโต้แทงทีเดียวเข้าสองรู
พระเจ้าค่ะ
เอาละศาลจะขอพิจารณาการการให้การของโจทก์ก่อนก่อนดังนี้ ศาล จะขอพิจารณาว่าโจทก์ให้การทิ่มตำจำเลยจนเกินไปศาลจะขอยกมาตราที่สองรองบริสารตามบริสี่ตีบริห้าปาบริหกยกเข้าบรรทัดที่เจ็ดสั่งให้ทหารจับตัวแสนลาวีไปประหารชีวิต
เอ้ย ฟาบาท
จำเลยนายแผนปล่อยกลับบ้านในปลอดภัย
ช่วยกระหม่อมด้วย
พะยะค่ะ
พยานนายผงปล่อยกลับบ้านในปลอดภัยใครมีตังค์สิบบาทยี่สิบบาทให้มันไป
ทำไมอ่ะ
มันเหนื่อย
พอเหรอ
มากทีเดียวเลยแหละ
น่าสงสาร
เอาละหมดหน้าที่ของเราแล้วเราจะขอลาเข้าพักก่อน สั่งเสร็จ เสด็จสู
ลำด้วยโอ้โหไปติ๊กตักติ๊กตักติ๊ก
่ เข้าห้องใน
ยำ
ทอดพระเนตรเน็ตฟลิกเลื่อนใหม่
อะไรวะเนี่ย
เรื่องอะไรวะ
เอาเวนเจอร์ ได้เหรอ
แย่งเด็กดูอีก
ดูซูเปอร์ฮีโร่ซะด้วย
เอาละ ไปแล้วนะ แล้วเขาเข้าไงอ่ะ
ก็
อ๋อ
แล้วที่
จบยัง
หมดแล้ว
เอาบัลลังก์ลงมาไหมฮะ
อ่า
หมดแล้วใช่ไหม
หมดหน้าที่ของเราแล้ว ใครจะเล่นมั่งเนี่ย
ทำไม
เล่นอะไรอ่ะ
อะไร
เนี่ย
เล่นอะไรวะ
อ้าวก็ผมตั้งแชร์แล้วเนี่ย
แชร์เก้าอี้เหรอ
แชร์เก้าอี้
เออเอาไอ้แถวละบีเอา
ดี
ตั้งไหม
อืม
ไม่มีใครเล่นเหรอ
ตั้งแชร์
อืม
อ่ะ
เอามาทำไมอ่ะ
ส่งแชร์